เด้อ สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ได้ไปอัน อุ้ยได้ไป ห่วมครูบา นั่งนักแปลงอย่างที่ใดพ่องอ่ะ
แปลง สร้างวัดสวนดอก
วัดสวนดอก
เม็ดสร้างเม็ดดอกแดงก่อนเพิ่น
สวนดอก ตอนนั้นเป็นขยมเหรอ
อืมเป็นขยมเม็ดดอกแดง
เป็นขยมวัดสวนดอกนี่ก็เป็นเป็นขยมกัน
เป็นพระ มาบวชที่วัดพระสิงห์แล้วก็ได้สร้างสวนดอก
สวนดอกวัดพระสิงห์
มันเป็นเณร
เป็นเนรวัดพระสิงห์แล้วก็ ตอนครูบาต้องอธิกรณ์ไปอยู่วัดพระสิงห์
อืม
โอ้ยอยู่วัดพระสิงห์
อ่า
เราครูบาเมินกับคนไปอ่ะหลายเดือนกับคนไปเอาเอาไปกรุงเทพเนี่ย
ไปอยู่อยู่เชียงใหม่ได้สิบสามปี
ไป
ครูบา
สิบสามปีแต่ตอนครูบาไปอยู่กรุงเทพอ่ะตอนที่เป็นครูบาไปกรุงเทพอ่ะ
อืม ไป ตอนนั้น เพิ่นเพิ่นสร้างทางแล้วเพิ่นไป ได้กี่เดือนนะเพิ่นไปเดือนยี่มาเดือนแปด
สามเดือน เดือนนี้มาเดือนแปดหกเดือนก่อนเนาะ แล้วหกเดือนนี่ตอนไปไปเดือนนี้ปีกเดือนแปดแล้วก็อัน
อืม
แล้วได้ยินข่าวข่าวมาก่อนตอนเปิดไปน่ะได้หูข่าวหูข่าวมาก่อนว่าเปิดไปตอนเขาอยู่สเขาอยู่บ้านสะดอนเขาได้ยินว่าเปิดเอาครูบาไปบนนั้นอย่างไรอย่างนี้นะ
เออ เออเพิ่น
ไม่มีใครมาบอกว่าครูบาอยู่หันอยู่นี่ยัง
เออเพิ่นไปกับไปประจำอยู่ที่วัดเบญจา
ครับ แค่ถามว่าตอนนั้นนะคนบ้านเขาได้ได้หู้ข่าวมาก่อนในช่วงที่ตอนตอนครูบาไปว่าหู้ข่าวว่าครูบาไปอย่างกรุงเทพเนี่ย หู้ก่อน
เพิ่นเพิ่นครูครูบาไปคือว่าเพิ่นขัดข้องกับเรื่อง
อ่ะเข้าใจนะเข้าใจ
เรื่องบวชเรื่องเป๊ก
เรื่องเป๊กเรื่องบัวแต่ว่าเขาเขาเปิ้นเอาครูบาไปเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เอาไปเดือนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ยินเขาบอกหู้เรื่องครูบาเลยมันไปอย่างนั้นนะเขาหู้เขาจะว่าเขาหู้ก่อน
อืม เรื่อง เรื่องบวชครูบาปีเนี่ยค่ะ
มาครูบาผี
อืม เพิ่นบ่ให้บวช
อืม
เพิ่นว่า เพิ่นห้ามบ่ให้บวช เพิ่นว่าคนถูกปาราชิกแล้วห้ามบวช เพราะถ้าคนใดบวชนี่คนนั้นมีโทษ แล้วครูบาก็บอกเขาแล้วเขาบ่ฟังเขาบวช
อืม
พอบวช
ถามดีก่อน
พอบวชแล้ว กินจานแล้วเพิ่นก็ คนมีคนไป แจ้งที่พระสังฆราช พระสังฆราชก็นิมนต์เอาล่องไปกรุงเทพ ไปสืบ
แล้วก็อัน แล้วก็ ครูบาขาวปีเนี่ย ที่เป็นต้องปาราชิกเนี่ยเรื่องไปตัดไม้ตำรวจยับ
อ่าเป็นเป็นเป็น เปิ้นหาว่าฉ้อโกงกินเงินเปิ้น เป็นเป็นไปสร้างวัดแล้วก็บ่แล้วแล้วก็หนี
วัดเนี่ย
วัดปุณน่ะ แม่ละมาด
วัดเนี่ย พม่าวะเนาะ
อืมเขตพม่าเขตเขตเวสอด
อืม คนตียับนี่เป็นตำรวจพม่านี่อันน่ะ
ตำรวจปุ่นกะพม่าปุ่นกะ
อืมตำรวจพม่าเปิ้นยับซิกที่ประเทศพม่าวะนี่
สิก สิกที่พม่าปุ่นเตือง
โดนสองเตือนเนาะ
อ่า
ที่พม่า
สิกสิกที่บ้านปางนี่เตือง
อ่าพม่าตำรวจพม่าเสร็จตำรวจพม่าไปค้นยับซึก
อืม อืม
ทุกคนที่ตัดสินมาเป็นต้องที่กรนี่เป็นตู้เจ้าไหนตู้เจ้าพม่าวะนี่
ปุ่นเจ้าพม่าปุ่นกะ
ตู้เจ้าพม่า
ที่เจ้าไทยเนี่ยก็มันอยู่เขต เขต
ตอนนั้นมันเป็นเขตเดียวกันเนาะ
อืมมันต่อเขตเขตต่อเขตเนี่ย
สมัยนั้นจะเป็นเขตเป็นเขตไทยอยู่
เออเป็นเขตไทยอยู่แม่สอดนั่นเป็นเขตไทย ถ้าข้ามเมยไปพุ่นเป็นเขตพม่า
วัดอะไรอย่างในคุณแปลงตอนนั้นอะที่เป็นไป
วัด วัดแม่ละมาด
วัดแม่ละมาด ก็ เปิดซึกครูบาขาวปี
อ่า
แล้วก็ อ่าครูบาขาวปีนี่ก็ไปช่วยครูบาแปลงหนทางขึ้นดอยสุเทพ
อืม
นะ
อ่า
เสร็จแล้วก็ขอเป๊กแขมกำ
อ่า
คนที่เอามาขอเป๊กนี่ก็คือ หลวง
หลวงศรีหลวงศรีประกาศ
อนุสาร หลวงหลวงอนุสารกับศรีประกาศมีสองคน
หลวงศรีประกาศกับไผบ่โค
หลวงอนุสารกับหลวงอนุสาร
คน
หลวงศรี
คนใน ในเชียงใหม่มันมีหลายคน
หลวงหลวงอนุสารหลวงศรีประกาศนี่ที่หลัง
หลวงหลวงสารเนาะ
เอออนุสารสุนทรอ่ะ
ขุนเปาเนาะขุนยุวาเนาะ
เออหลวงอนุสาร แล้วก็ เพราะว่าครูบาเขาปีนี้ไปช่วยเป็นแห้งช่วยแปลงหนทาง
อ่า
เป็นแห้งปลาโคนไม่น่าก่อครูบาเขาปีเนี่ย
สองหมื่น
สองหมื่น
อืม
อืม
เต็มเชียงใหม่หมด
ทำไมครูบาเขาปีเอาไปอ่ะ
อ่า
กะ กะกะที่ครูบาเขาเอาปีเอาไปได้สองหมื่น
เออ กับ หัวหน้ามันป้นเชียงใหม่ไปพูดอะ ยังบอก ตั้งแต่ยังบอกเข้า อันเนี้ยประตูพญาเด้อ
อ๋อ
บ่บ่ป้นเด้อยังเออปุ้น
หมอขบวนนี่แถวก็ได้
ปุ้นข้ามแล้วข้ามเวียงไปพุ่นละ
กะตอนนั้นพระอุ้ยอยู่ท่านก่อน
อยู่ปุ้นอยู่โสดา
อ๋ออยู่วัดศรีโสดา
อ่า
อยู่วัดศรีโสดาอยู่ตีนดอยสุเทพวะเนาะ
อ่า
อืม
ยางนี่มันถึง มันถึงบ่เว้นรถเต็มแล้วต่างรถมันจะเป็นรถจะหยุดหมดอะ
เออ
ไปได้เดินเดินนะ
อืมอืม ถามว่า คนนี่วันหนึ่งนี่อู้เป็นหลายหมื่นเนาะ
โอ้โหหลายหมื่น ตั้งแต่ตีนดอยจนเผียวเผียวพระธาตุนะโหนหมดมันถึงอยู่อยู่กูมาเช่นนี้นะ
อืม แล้วก็ ผมถาม ครูบานี่เปิ้น ถ้าเปิ้นปั่นปอนนี่เปิ้นเปิ้นปั่นปอนไงอุ้ย
เป็นปั่นป้อนกันสปีแต่ละ
เปิ้นว่าโวยอ่ะไว้โวยก่อ
อืม
เปิ้นว่าโวยก่อ
เป็นปั่นยาวบ่ลุก
เออเปิ้นว่าคนมันหนัก
เพราะว่ามันมันเขาตานนัก คนน่ะนี่ยังบัดจุด ยุเข้ามาแต่มะ
อ่าอ่า
อันนี้ยังบัตันเก็บแต่ยุเข้ามาแต่ว่า ปั่นปั่นนั่งปั่นปั่นวันข้ามเป็นวันข้ามอ่ะ
และคำสอนไว้เหรอเวลาเปิ้นอบรมพระเณรกับอบรมสถานเนี่ยเปิ้นจะสอนเปิ้นจะเน้นสอนเนี่ยครูบา
เออ เพิ่นก็สั่งสอนอยู่อยู่ดีกินดีอยู่ในศีลกินในธรรมนะแบบไปให้ไปขาดนะไปให้เพิ่นได้ว่าได้ติได้เตียนเพิ่นก็บอกไว้อย่างนี้
อืม
มันจะเสียชื่อเสียเสียงเพิ่น
อืม แล้วเปิ้นครูบาที่เปิ้นเปิ้นออกบิณฑบาตก่อน
เออ เอากลุ่มเข้ามาเจ้าแต่กะ
เอากูเข้ามาเจ้าเนาะเข้ามาเจ้าเอากูเข้ามาเจ้า
อืม แต่เพิ่นแบบไป
ไก่
แบบไป เที่ยวพุทธกาในบ้านในจองบ่ได้ไปไหน
อืม
เพิ่นก็อยู่บ้านปางกับกลุ่มในวัดเนี้ย ไปอยู่ที่ไหนไปสร้างก็อยู่กลุ่มที่ในในวัดนะ
สมัยก่อนนี่อัน คนเปิ้นไปกับครูบาเนี่ยเปิ้นจะ เปิ้นจะ ตอนเขาขนครัวลูกสวนตัวไปตัวครูบาไปแปลง วัดจามเทวีนี่ปุ้ยตันก่อน
อืม
ปุ้ยตันวัดจามเทวีเนี่ย ที่ไปแปลงวัดจามเทวีแปลงสะพานศรีวิชัยตอนที่เปิ้นไปป่วยอะปุ้ยได้อยู่ด้วยเปิ้นก่อน
เออ ได้เออจนไปที่เวลาปูนนี่ก็ได้แปลงอ่ะ
อ่าปุ้ยได้อยู่ตัวท่านก่อน
อืมเมื่ออายุสิบสาม
อยู่สิบสามอยู่
อายุสิบเจ็ด
เจ็ด
อืม
รู้จักมหาสิงฆะก่อน
สินค้าละปูนน่ะ
อ่า
อืม
เนี่ยลูกเปิด
เอา
<laughs> ลูกมหาสีฆะ
เออ
อันนี้หลานอันนี้ลูกผมนี่หลานมหาสิงฆะ
เออ เป็นมันอยู่ตั้งตั้ง
สำยังหลวงอยู่สำยังหลวง
เมืองง่ามาไง เออฉันปัญญากูเนาะ
เอออย่างสำยังหลวงเออ
เออพระครูเมืองง่าเนาะอยู่เมืองอยู่
เมืองง่ายนี่เป็นเปิ้นเป็นครูท่าน
อยู่ อยู่นี่
อัน คนแต่ก่อนเนี่ย เปิ้นบอกกันเลยเวลาครูบาจะไป ครูบา ไปนั่งนักที่ไหนอ่ะเปิ้นบอกกันบอกต่อกันก็ว่าจะได้เปิ้นเอิ้นกันจะได้
อืม
อ่าเปิ้นได้ยินข่าวกัน
มีข่าวก็อยู่เนี่ยอย่างจะกินจะทานไปก็บอกข่าว
อ๋อ
จะหอมติ้งกินหอมตานก็บอกกัน
อ๋อ
จะเอาศีลเอาพรก็บอกกัน
อ๋อ
โล โล
แต่เป็นไหว้ไหว้นี่มันเป็นปัจจัยตั้งเก้าอย่างอรหังอย่างมาเดียวนะ เป็นตั้งเก้านะโมแต่ละ
นะโมเลย
อรหังบ่บ้า อรหังมันมีมาครูบา นี่
คือผมถามอันหนึ่ง แต่ก่อนเนี่ยถ้ามันมีเรื่องราวอย่างเงี้ย บ้านเขานี่หมูเรื่องอย่างสักอย่างเนาะเวลาเปิ้น
เออบ่ฮู้
เปิ้นมามีข้าวมีข้าวมีไผมาบอกเนาะ
มันมันมีข้าวอย่างมาเดียว
อืม
อืมบ่ได้ฮู้
กว่าจะฮู้นี่มึนขนาดเนาะ
บ่ฮู้เจนได้ครูบาบ่อู้บ่ฮู้
เออบ่ฮู้แล้วครูบาเปิ้นบอกก่อนที่เปิ้นไปโดนต้องอธิกรณ์เนี่ยเปิ้นเปิ้นได้เล่าให้ฟังก่อน
เออ ได้เล่าได้เล่าปีน้องเปิ้นน่ะ
ก็
เคยมาอยู่วัดกันพี่น้องมาเอียก็บอกว่าไปอยู่ที่หันไป คนนั้นเยอะอย่างนั้นคนนั้นเยอะอย่างคนนั้นตานอย่างนั้นคนนั้น ซักเสนเป็นอย่างนั้น คนนั้นหักศอกเป็นอย่างนั้นไปก็บอกหมด
อืม สมัยครูบายังเนี่ยเปิ้นมีเปิ้นแปลงพระแปลงตะกรุดแปลงอย่างแจ้งก่อน
อืมเปิ้นมาแบ่ง
การบ่แปลงอ่ะเปิ้น
แต่เปิ้นสร้างวัด
เปิ้นแต่เปิ้นสร้างกับวัด
อืม
แล้วฮื้อปอน
อืม
เปิ้นดึงแปลงสักอย่างเนาะ
คือเป็นอย่าง
เออแล้วมีคนมาขอมันก่อนมีก่อน
อืมของอย่างพระกิจไทยที่เขาแปลงก็เปิ้นก็ห้ามหื้อขาย
มันคือไงอ๋อ
หื้อเอาปั่นเปิ้นมาได้
อืมแต่
เปิ้นว่าขายพระนี่บ่ดีเปิ้นว่า
เออ
ขายพระแล้วเอาเงินไปกินมันบ่ดี
อืม
เป็นกินกินกินพระธรรมกินหนังพระเจ้าเปิ้นว่า
อืมครูบาวานเนาะ
บาป บาป คนได้ขายพระกินนี่บาป คนไปจะคนบุญคนบาป
ถ้าปู่จ้าเหรอปู่จ้านี่มันนะ
ปูจาก็ได้มาเปิดเปิ้นได้เบื่อเอาที่ต่างนะ
อ๋อ ครูบานี่เป็นพระยะ
แต่ว่าเอาฮื้อเปิ้นฮื้อเปิ้นเอาไปไหว้ไปสาเฮาได้ส่วนบุญ
อ๋อ
อืมอย่างเขาไปสร้างวัดสร้างวา เอาไปสร้างไว้ฮื้อเปิ้นไหว้ เปิ้นได้บุญ ได้กุศลส่วนบุญ อ่านจับนับบ่ได้เปิ้นว่า
อืม
จะไปขายพระนี่บ่ดี สร้างพระขายก็บ่ดีสร้างวัดสร้างวาขายก็บ่ดีต้องสร้างทาน
อืมอืม
สร้างพระ เขามาสร้างพระอย่างสร้างไว้บ้านฟางเนี่ย เปิ้นมาไหว้เขาก็ได้บุญ
อ่า
ได้กุศลส่วนบุญ
ครูบาไปสอนนี่เนาะ
เออ
แล้วอัน ปุ้ยมีของมีเหรียญอย่างครูบาเองก็มี
มันมี
มันมีเปิ้นมันมีมีก็มีก็ผ้าเกศาเนาะ
เออพระเกศาก่อนนั้นมีกับบัดนี้บ่มีอ่ะ
เอาไปปาดเขาหมดกะ
โอ้มันเสี่ยงกับหมู่ทหารตำรวจมันมัน สงครามมันเกิด
มันมาลู่กัน
นักเออ ตำรวจไปชายแดนก็เป็นครูเป็นอย่างมาขอฮือหมดอ่ะ
อืม
อืม เมื่อการแต่งพระเนี่ยฮือเปลี่ยนผมเอาผมฮือก็มี
อืมอืม มันตันแต่ผ้าผมเพื่อ
เออ
แล้วก็มันเน็ตได้ก่อน
อ่า
มันเน็ตได้ก่อนมันมันเน็ตได้ก่อนเขาเอาไปห้อยแล้วมันเน็ตได้ก่อน
เออได้กันมา
มันจะมันแต่ตอนที่เอาไปเนี่ยตอนที่เขาเอาเกศาครูบาไปห้อยมัน
อืมเอา เอาใส่ไหนก็ได้
แล้วมันจะมันมันปลอดภัยกันมันมันได้ดี
เออมันบุญรักษา
มูลทักษาเนาะ
อืม เป็นเป็นบัจจข้ามนะ
อ่า
เป็นบุญ
เป็นบุญอ๋อ
อืม
ช่วยให้รักษา
ตัวรักษา คนที่ไป ตับไปสิกะไปเขาพลิกมาแบบ ได้อย่างสักอย่างอ่ะไม่ได้ถูกปืนถูกยัก
อืม
เดี๋ยวอยู่เชียงไฮ้พุ่นละขี่เครื่องมา หกคนด้วยกัน มาลงที่ นี่ โรงเรียน หัวหน้าอันเนี้ยหัวหน้าแม่ทัพนะ มาขอ ผ้าเกศา เอาแจกเขาคนองค์คนองค์หกองค์อ่ะ ได้คุยหมด
ได้เนาะ ประเดี๋ยวนี้มียังมีไผ่ยังมีอยู่ ตันห่วงของครูบาเนี่ยมีแล้วกันเนาะตรงเนี้ย
บะหมี่อะ
กะ
ที่ที่อย่างครูบานี่แน่
มันไม่ใช่ว่าตีได้ห่วมกับครูบาอย่างผู้อุ้ยเนี่ยมีก่อนยังยังมีก่อน
เออ บะหมี่
มามีเนาะมีแต่ผู้เจ้าวัดวัดอัน
บะหมี่
เอ่อวัด อย่างกษัตริย์ไปเกี้ย บัวค วัดหนองบัวคำเนี่ยท่านพระผู้เจ้าวัดหนองบัวคำผู้เจ้าดาเนี่ยเพิ่นก็เพิ่นก็เคยอยู่ด้วยกันเนาะ
เนี่ยบ่รู้จัก
มึงรู้จักอะ
อืม
อืมรู้จักผู้เจ้าดาก็อ๋อ
อืม
ปุ้ยเคยถามว่า แต่ก่อนเนี่ยถ้าเราจะไป ตานกับครูบาอย่างเจ้าบ้านเอาไปเนี่ยเปิ้นที่เปิ้นขนของเปิ้นเอาตางล่องัวก็จะได้ไปกัน
โอ้แหบแหมทุกหมดเนาะ
ก็
เมื่อสมัยมีรถน่ะ
เออ
แหบแหม เนี่ยละยางสางเข้าคนเตะคนเมืองคนยางมี หันหมดอะ
แล้ว แล้วเปิดมาโซ่ว่าหากินไงคนตอนตอนนั้นครับแล้วก็ไปหาครูบาเนี่ยเปิดมาโซ่ว่าหากินนะเปิ้นจะหากินไว้ก่อนไว้
ฮะ เออมันมีมีก็มี ชอบกินก็มี
ไม่ใช่ถ้าคนไปกับครูบาเนี่ยไปอยู่กับเป็นเป็นปีวะเนาะ
อ่า
เออ
ที่ที่คนมีมีมีเงินกันเขาไปอยู่เป็นปีเนี่ย
เออ
เขามีเงินซื้อกินดู
อ๋อแล้วถ้าถ้าเราอยู่กับครูบาเนี่ยโฮงตาเนี่ยปกติมาเอามาตานของกินนะเขากินแล้วเปิดท่าเนาะ
เออ เออ
อืม
เออกินตึงไปซ้ำไปเสี่ยงกัน
มาเสี่ยงเลยเออ
เออ ยังเอาไปต้านพระเผพระครูอยู่
<laughs> เออ
ไม่กินไปเสี่ยง
แต่ก่อนนี่คนแต่ก่อนนี่ ถ้าเปิดได้ยินข่าวว่าครูบาไปที่ไหนนี่เขาต้องไปมั้งเหรอ
เออไปอ่ะ ก็จะจะไปสร้างงานนี่นะ
เออ
ก็เพิ่นไปสัก สิบห้าวันก็
ตัวกลับไปละ
อืม ไปฮะไปไปถือ
ได้ถามกันป้าอุ้ยนี่ไปตัวครูบาตลอดเลยเนาะตั้งแต่ตั้งแต่
อ่า ตั้งแต่อายุสิบสี่ อยู่กับครูบาจนเพียว
ครูบาสิ้น
จนเป็นดับจิตเพียวอายุ
เออ
อายุได้สาวสามเป็นตาย
อืมอืม
เป็นตายละ
แต่ว่าแน่นอน
อืมแต่เนี่ย
แต่เนี่ย
แต่ที่เป็นที่กูที่ดับจิตที่กู
อืมอืม
เป็นไปแต่งโฮงนอกวัด วัดที่มันบ่บ่เอาอะ มอบผู้ ส่งหมด เข็มเล่มก็บ่เอา
ถึงกำหนึ่งแค่ถามว่าครูบาในเวลาเปิดไปกินไปเปิดไปนั่งนักที่ไหนเหมือนตานะของที่เหลือเนี่ยเปิดเอาไปตัวก่อนเอาไปด้วย
เนอะบ่เอา
เอาคือวัดทั้งหมดเนาะ
อืม
วัดตึงสตางค์ตึงอย่างพร้อมหมด
อืม ครูครูบาได้เปิ้นมาเก็บเปิ้นเก็บอันที่ของดีๆแต่ของที่บ่ดีบ่ของบุตรของเราเปิ้นบ่เอาหยัง แต่คนตัวน่ะเอาไป
อ๋อคนตัวเอาไปเนาะครูบาที่เปิดเมาเนาะ
อ่า เออ
นี่ก็สุดยอดนี่ครับประเด็นอย่างแล้วตัวเป็นอู้อย่าง
อืม แล้วไปไปหนทางเขาก็ตามอยู่เหมือนกันนะ กันเตียวตีนนะ ตานพาขึ้นเยอะ ฉันเจอก็ตลอดทางเหมือนกัน ฉันเจอวันค่ำเป็นวันค่ำอ่ะ
ถามกันว่าแต่ก่อนในคนบ้านเมืองเนี่ยสมัยบ้านเมืองสมัยนั้นน่ะ เปิดกลัวครูบาก่อนคนอย่างนายอำเภอผู้ว่าตำรวจเนี่ยเขากลัวครูบาก่อนเขากลัวครูบา
อืม แต่กลัว
ฮะ
กลัวแล้วเขาก็ว่าครูบาเหมือนกัน
เขาว่าอย่าง
แต่แต่เขาบอกเข้าหาครูบา
อ่า
เขาบอกอู้ครูบา เจ้าแน่แน่
อ่า
เขาไปพอแต่นะ
มาละแหงหอยเนาะ
อ่า
เขามาใกล้
มาใกล้ จะ
แล้วเขาแล้วเขาว่า
จะถามจะถามครูบาอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่ถาม
แล้วเขาว่าอย่างครูบา
เออ
เขาว่าอย่างครูบาคนหมู่เนี่ยหมู่เจ้านายเนี่ย
อ่าหมู่หมู่ ที่ที่เขาว่าเขาบอกว่าที่เขาฟ้องนะที่เขาฟ้องอย่าง ครูบาคือสร้าง บ่เอาใบอนุญาตกาบวชบ่เอาใบสุทธิกาเนี่ยเขาเขาฟ้อง
ผมแค่หัวจะใดเขาถึง หมู่เจ้านายวันนี้เขายังพอใจครูบาพ่ออย่าง
เพราะมัน มันมีคนกินคนตานนักเนาะ
อ่า
แต่เขาก็จะคอยเพื่อนพ้องกัน <laughs> เพื่อนได้เงินหนึ่งวันแล้ว
เออได้เงินตามหนึ่งวันเนาะ
อ่า อ่า
แล้วมูนี่ใครได้ยังครูบา
อ่าแล้วเขาบัตรานเขาเนาะ
อ๋อ
อ่า พ่องก็อย่างเชียงใหม่อ่ะพ่องก็ แหมก็ตานเข้าวัดพระครูเอาปิ๊กขึ้นมาเอาไปตานครูบาพวกเนี้ย
อ่า
ครูบาว่าไปเนี่ยมันแกล้งเพื่อนนะเนี่ย เพื่อนจะหาว่าเขานี่สวน จับเอาไป ห้ามเข้าวัดพระครูโหเป็นทางนั้นแหละ
ไปไปแกล้งเปิ้น
เออไปแกล้งพระครู
อืม
เอาไปแมะพระครูเอาออกมาเหี่ยเอาไปเอาไปตานครูบา
พระครูก็ตั้งท่าจะปัดค้อนอ่ะ
แล้วก็ครูบาว่าเขา ว่าพระครูอย่างนี้จะสงสัยครูบาแนะนำเขาเอาไปเพิ่นว่า
เออ
มันจะเป็นพิษเป็นพิษเป็นเถียงกันมันไม่ดีเพิ่นว่า
คือลูกลูกศิษย์นี่ จังเนาะจังหมู่ที่แกล้งครูบาใครไปแกล้งเขาเหมือนกันอ่า
เออ
อืมนักแกล้งกันเนาะแต่
อ่า
ตามนี่เหรอ
ครูบาปีนี่ เมื่อปัญญาบนที่กสิกในบ้านปางเนี่ย
อืม
เพราะโฮงมามาอ่านโฮงอยู่นี่โฮง แล้วก็เปิ้นสอนหนังสืออยู่ สอนสื่อกโยมนะ มาเฮามาอ่านต่างกันได้แน่ไม่มี เจ้านายมันขึ้นนี่ หมู่ตำรวจหมู่ข้าราชการนางแม่ มายับเมื่อยับครูบาปีนะไง
อันนี้สมัยตอนหลังเนาะ
อืม
ตอนตอนหลังจาก
แล้วก็ ครูบาว่ามาเฮาอย่างว่าใจขยมล้นไปพอ ขยมล้นไปย้อนพอ เจ้านายขึ้นมา ล้นมาบอกครูบาครูบาจอมตุภาพนั้นล้น ครูบาปีบ่ล้น
อ๋อ
ครูบาปีอยู่หิมครูบาเนี่ยครูบาก็อยู่ครูบาปีอยู่ เมื่อโหงมันมีนี่เนาะ เป็นยับ
ซิกนี่เลย
เออไต่สวนอย่างบำนี้อย่างสัก ไต่สวนเรื่องทะเบียนทหาร สอบหาเช่นเช่นทะเบียนบะหมี่ เอาสีกำนันนะ หาว่าลบหลีกทหาร เอาไปของละปูนนี่ สามเดือน
แล้วก็นุ่งห่มขาวตลอด
เออ
หึ
ห่มขาวนะ นุ่งขาว แล้วไปอยู่ในไปอยู่ในคอกก็ไปสร้างโรงพยาบาลในในคอกครับ ครูบาปีนะ ที่หน้าคอกก็ไปสร้างโรงพยาบาลนะ
อืม อ๋อนะครับ
มีหยังทำบ่ล่ะ
มีละ
อ้าว